เดินช้าลงอีกก้าว แงนมองก่อนเมฆสีขาวบนท้องฟ้าเห็นฟ้ากว้างใหญ่สุดสายตาสองเท้าของฉันเล็กเกินกว่าจะเดินไปโลกหนึ่งใบยังมีใครต่อใครมาให้รู้จักแต่หัวใจเพราะบางนักโดยไม่รู้ว่าความรักดีๆอยู่ที่ไหนมองหาแต่ไม่เห็นหรือหนทางลับเร้นเกินเข้าใจฉันอยู่ที่นี่วันและคืนล่วงเลยไปใต้ฟ้ากว้างใหญ่และไกลเกิน อาจเป็นเพียงความแปลกใจ ถ้าฉันคือคนเหงาผู้อ่อนไหวจะมีความหมายใดเมื่อห่างเหินใครสักคนไม่ได้อยู่ตรงนี้เพราะมองฉันไม่ได้ร่วมทางฝันและก้าวเดินหรือฉันถูกกำหนดหมายต้องโดดเดี่ยวฉันคือผู้ถูกกำหนดอยู่คนเดียวฉันมันคนที่หยุดอยู่กับที่แม้เดินทางมาเป็นตะลีแต่หัวใจก็ยังคงเงียบเหงาหวังในใจไว้สักวันหนึ่งจะมีคนเดินเข้ามาจับมือฉันให้เดินไปพร้อมกับเขาและก้าวผ่านช่วงเวลาต่างๆไปด้วยกัน อาจเป็นเพียงความแปลกใจ ถ้าฉันคือคนเหงาผู้อ่อนไหวจะมีความหมายใดเมื่อห่างเหินใครสักคนไม่ได้อยู่ตรงนี้เพราะมองฉันไม่ได้ร่วมทางฝันและก้าวเดินหรือฉันถูกกำหนดหมายต้องโดดเดี่ยวฉันคือผู้ถูกกำหนดอยู่คนเดียวฉันมันคนที่หยุดอยู่กับที่แม้เดินทางมาเป็นตะลีแต่หัวใจก็ยังคงเงียบเหงาหวังในใจไว้สักวันหนึ่งจะมีคนเดินเข้ามาจับมือฉันให้เดินไปพร้อมกับเขาและก้าวผ่านช่วงเวลาต่างๆไปด้วยกัน อาจเป็นเพียงความแปลกใจ ถ้าฉันคือคนเหงาผู้อ่อนไหวจะมีความหมายใดเมื่อห่างเหินใครสักคนไม่ได้อยู่ตรงนี้เพื่อมองฉันไม่ได้ร่วมทางลับไม่ทางไม่อยู่ตรงนี้เพื่อมองฉันไม่ได้ร่วมทางฝันและก้าวเดินและฉันถูกกำหนดมาให้ต้องโดดเดี่ยวฉันคือผู้ถูกกำหนดให้ต้องหยุดเดี่ยวฉันเหมือนคนที่หยุดอยู่กับที่ แม้เดินทางมาเป็นกะลี แต่หัวใจก็ยังคงเงียบเหงา หวังในใจไว้สักวันหนึ่ง จะมีคนเดินเข้ามาจับมือฉันให้เดินไปพร้อมกับเขาและก้าวผ่านช่วงเวลาต่างๆไปด้วยกัน